สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่องบ่าวไปเล่นกันต่อเถอะ แมป หนู เล็กไข่คุณเหมือนเดิมกันนะครับ นี่ part ที่ 2 แล้วนะ โอเจีย ฮาว เราไปกดกันต่อมันบอกให้ว่ามันไปต้องกดแอมนุนต้องเพื่อ อะไรวะ แอมนุนพ่อมา <laughs> อยากเล่น ไม่ใช่ ต้องไปซื้อเสื้อหน้าแล้วก็ขออย่างเดียวให้ผู้ติดตามของผม1 300ตอนนี้290เลยครับขอบคุณครับอย่ารีบกดรีบกดสลอง subscribe มากดกันต่อ มากดกันต่อ มากดกันต่อมากดกันต่ออาซีเปเฟอร์อาซีเปเฟอร์อาราปาจาปาดาเซล อังกฤษอังกฤษอาซีเปเฟอร์อาซีเปเฟอร์อาราปาจาปาดาเซล อายาเยี่ยวงกี มาสร้างกันต่อ เอาละครับพอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ